ครับวันนี้ผมก็ มากราบพระอาจารย์ โตนะครับ ก็เลย ขอ พระอาจารย์ หื้อโอวาทด้วยครับ
สาธุ ก็ขอเจริญพรกับโยมปเลียงวาดนะแล้วก็ครอบครัวตลอดจนถึงกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่ได้รับชมวิดีโอเทปนี้ทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญ ดังนั้นวัดพระบาทปางแฟนยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านที่ได้มานมัสการไหว้พระขอพรก็ดี ได้มานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันก็ดี ในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาบ่มีในโลก เพราะฉะนั้นคำว่าแสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาบ่มีในโลกในที่นี้ ก็คือเมื่อเราได้ออกจากบ้าน สังคมที่เราอยู่ในบ้านน่ะจะเป็นสังคมที่เรามองแค่ตาเห็น เราเห็นอะไรบางเทื่อเราก็ไปคิดเราไปปรุงแต่งเอา ดังนั้นเราอาจจะสุขและก็ทุกข์ตามตาที่เราหัน แต่พอเราได้ออกไปสังคมข้างนอกมากยิ่งขึ้น ทำให้เราได้เปิดหูเปิดตาและที่สำคัญที่สุดก็คือการเปิดใจ หน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ ทั้งสามหน้าเนี่ย เกิดจากปัญญาที่เราจะได้พิจารณา สมดังภาษิตที่ว่าตะกี้ว่าก็คือนัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาบ่มี เมื่อเราออกไปสังคมข้างนอกเนี่ยเราจะได้รู้ได้หันเรียนรู้เท่าทันสภาวะอารมณ์ของหมู่เฮาทั้งหลาย ดังนั้นท่านศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน บ่อยากจะให้ทุกคนทุกท่านจมอยู่กับความทุกข์และก็จมอยู่กับความสุขนักจนเกินไป พยายามออกไปปลดปล่อย พยายามออกไปเรียนรู้สภาพสังคมข้างนอก อย่างน้อยก็จะเป็นการเพิ่มพูนปัญญาของเราทำให้กำลังใจของเรามีความเข้มแข็งทำให้กำลังใจของเราเนี่ยมีความเบิกบานและก็แช่มชื่น ถึงเราจะมีความสุขอยู่แล้ว แต่ความสุขของเราอาจจะเป็นความสุขแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาว แต่การได้มาสร้างบุญสร้างกุศล การได้มาฮู้มาหัน ได้เห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ได้เห็นในเรื่องของวิถีวัฒนธรรม ได้เห็นในเรื่องของจารีตประเพณีเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยมีความอิ่มเอิบและก็ปลาบปลื้มในบุญกุศล ดังนั้นบุญใดกุศลใดที่ท่านศรัทธาสาธุชนร่วมกับปอเลี้ยงวาดมาในทุกๆบุญที่วัดพระบาทปางแฟนแห่งนี้ ก็ขอบุญนั้นกุศลนั้นจงไปทับถมให้กับท่านศรัทธาสาธุชนทุกๆคนทุกๆท่าน จงอิ่มจงเต็มไปด้วยความสุข จงอิ่มไปเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ และอานิสงส์แห่งทิพยสมบัติที่จะได้บังเกิดกับศรัทธาสาธุชนนั้น ขอให้จงบังเกิดเผื่อแผ่ไปถึงญาติโกโหติกาของท่านศรัทธาสาธุชนที่ได้ล่วงลับไปแล้วโดย บุพการีชนที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั้น หากท่านไปเกิดในภพภูมิใดก็ขอให้ได้ในบุญกุศลที่ป้อเลี้ยงวาดและก็ครอบครัวพร้อมกัลยาณมิตรได้สร้างได้ทำในทุกๆช่องทาง และบุญกุศลเหล่านี้ขอจงดลบันดาลให้ท่านศรัทธาสาธุชนที่ได้ร่วมอนุโมทนามากับตังป้อเลี้ยงวาด จงมีความถึงพร้อมด้วยความคล่องตัว คิดก็ขอให้สำเร็จทำก็ขอให้สำเร็จ พูดก็ขอให้สำเร็จในทุกๆช่องทางขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยขอเจริญพร
สาธุ สาธุ สาธุ